เอาจริงๆเด็กผีหลายคนก็บ่นกันนะว่าโอ้โหตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ในเดือนมกราคมเนี่ยทำไมข่าวของแมนยูมันเงียบเหลือเกินเอาจริงมันไม่เงียบเลยนะแต่ที่เงียบเนี่ยคือขาเข้าเสริมทีมไม่มีเลยมีแต่ขาออกล่าสุดมีข่าวว่า3นักเตะกำลังจะไปอีกแล้วโดยความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมของแมนยูเนี่ยยังคงมีแต่ข่าวขาออกอย่างต่อเนื่องนะเด็กผีหลังจากโดมิโนตัวแรกของนาโปลีล้มเพราะควิชาควารัสเคเลียปีกตัวเก่งของพวกเขากำลังจะย้ายไปเปแอสเชทำให้ต้องหาตัวแทนแล้วหวยก็มาออกที่อเลฮันโดกานาโชนั่นเองเนื่องจากมีรายงานของจาลูก้าดิมาซิโอนักข่าวจากสกายอิตาเลียว่าตอนนี้นาโปลีได้มีการเข้าไปพูดคุยกับตัวแทนของปีกวัย 20 ปีเพื่อสอบถามความเป็นไปได้และเงื่อนไขในการย้ายทีมเพราะว่านาโปลีอยากได้นักเตะไปเป็นตัวแทนของควารัสเคเลียโดยแมนยูเนี่ยได้ตั้งค่าตัวของกานาโชเอาไว้ที่ 70 ล้านปอนด์ตอนนี้เหลือแค่ว่านาโปลีจะยอมจ่ายค่าตัวในจำนวนนี้หรือเปล่าเท่านั้นซึ่งเมื่อวันก่อนเนี่ยก็มีข่าวว่านาโปลีได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้แมนยูพิจารณาที่ 38 ล้านปอนด์บวกกับ add-on อีกก้อนหนึ่ง โทษนะ แมนยูตั้งไว้ 70 ล้าน เด็กมันก็มีของฟอร์มมันก็ไม่ได้แย่ยังมีระยะเวลาปรับปรุงพัฒนาตัวเองให้ฟอร์มดีกว่านี้ขึ้นอีก อาจจะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์เหมือนไอดอลเหมือนโรนัลโดที่เขานับถือก็ได้แต่ยื่นมา 38 ล้านปอนด์เนี่ยมึงซื้อใครฮะ กานาโชไหน ถามจริง 38 ล้านเนี่ยเอาคาเซมิโร่ไปก่อนไหมฮะหรือว่าเอาเทเลมาเลเซียไปรักษาหรือเอาแอนโทนีไหม38เนี่ยราคาเหมาะกับแอนโทนีเลยแต่ไม่ใช่กานาโชนะ เวลามึงจะขายนักเตะนะนาโปลีนะโอ้โหตั้งบ้าบอคอแตกบ้าง อะไรนะ120 ล้านยูโร100 ล้านยูโรพอมึงจะซื้อทีมอื่นพอมึงจะซื้อนักเตะแมนยูมึงยื่นมา38โถไอ้เวนและคนต่อมาที่เพิ่งมีข่าวว่าอาจจะต้องย้ายทีมก็คือแบ็กซ้ายเจ็บจนเด็กผีลืมว่ายังอยู่กับแมนยูใช่ไหมอย่างไทเรลมาเลเซียโดยล่าสุดตามรายงานข่าวของฟาบิซิโอโรมาโนได้ออกมาอัปเดตเรื่องนี้ว่าทัพปีศาจแดงต้องการปรับโครงสร้างทีมให้สอดคล้องกับปรัชญาการเล่นของรูเบนอาโมริมซึ่งวิงแบ็กซ้ายเป็นตำแหน่งสำคัญในแผนการเล่นของบอสเจ๋งทำให้แมนยูพร้อมปล่อยนักเตะออกไปในช่วงเดือนมกราคมนี้เลยถ้าหากมีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามาก็คือซื้อขาดไปเลยหรือว่าจะยืมตัวพ่วงซื้อขาดก็ได้ไม่ติดซึ่งเอาจริงๆไทเรลมาเลเซียเนี่ย ก็ เจ็บหายไปหนึ่งฤดูกาลกลับมาฟอร์มก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เข้าเข้าออกออกตัวจริงตัวสำรองบ้างแล้วก็คาดหวังอะไรไม่ได้ว่าในอนาคตมันจะเจ็บอีกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นทีมไหนสนใจติดต่อเข้ามานะจ๊ะส่วนนักเตะเจ้าของฉายาเดอะมุ่งแต่ไม่มั่นอย่างมาคัสแรดฟอร์ดล่าสุดฟอเรียนเพทเทนเบิร์กนักข่าวจากสกายเยอรมันก็ออกมารายงานว่าในสัปดาห์นี้ตัวแทนของกองหน้าวัย 27 ปีกับทางเซบาสเตียนเคลผู้อำนวยการกีฬาของดอร์ทมุนด์จะมีการนัดพูดคุยกันเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการดึงตัวแรดฟอร์ดมาร่วมทีมอย่างไรก็ตามดอร์ทมุนด์อาจจะต้องพิจารณาให้รอบคอบในเรื่องนี้เนื่องจากค่าตัวของนักเตะคงไม่ถูกอย่างแน่นอนขณะเดียวกันเอซีมิลานก็กำลังยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้แมนยูได้พิจารณาในเร็วๆนี้เช่นกัน ก็เลือกเอานะสำหรับมาคัสแรดฟอร์ดอายุ 27 ย่าง 28 แล้วสัญญาฉบับต่อไปอาจจะเป็นสัญญาอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแหละแต่มันจะเป็นสัญญาที่สำคัญที่สุดในชีวิตของมึงเลยถ้ามึงเลือกทีมผิดเลือกเดินทางผิดอีกอนาคตในการติดทีมชาติอังกฤษไปลุยฟุตบอลโลกปี 2026 มันก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตัดสินใจเอาเลยนี่คือช่วงยังไงดีช่วงโค้งอันตรายอ่ะ มีป้ายเตือนแล้วว่าข้างหน้าเนี่ยโค้งอันตรายนะจะตรงไปหรือจะเลี้ยวให้มันดีๆก็เลือกเอานะจ๊ะและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะของทัพปีศาจแดง manchesterunited นะเด็กผีก็อย่างที่บอกไปแหละข่าวการเสริมทีมซื้อตัวใหม่เนี่ยเงียบสนิทแต่ข่าวขายออกย้ายออก เต็มไปหมดมีทุกวันมีทุกชั่วโมงเพราะฉะนั้นติดตามกันให้ดีมันก็อาจจะติดตรงเรื่องเงินนิดนึงอะเนาะถ้าขายออกได้มันก็อาจจะมีเงินไปซื้อตัวใหม่ อ้าวเด็กผีคิดเห็นยังไงอเลฮันโด กานาโชอยากให้อยู่หรืออยากให้ย้ายไทเรลมาเลเซียอยากให้ย้ายในเดือนนี้เลยไหมรวมไปถึงทางฝั่งของมาคัสแรดฟอร์ดอยากให้ไปทีมไหนและอยากให้ย้ายตอนไหนดีก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมนะฝากทุกคนกดติดตามแฟนผีไร้ขนในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ